นี้จะมาเสนอชุดโครงสร้างแผงโซลาร์เซลล์ประกอบสำเร็จ ลูกค้าสามารถนำไปประกอบได้เองครับ ตรงนี้จะเป็นเสานะครับ เสาทุกเสาเราจะกำหนดพยัญชนะคือ A B C D นะครับ ชุดเสาหน้าจะเป็นชุดเสา A กับ B นะครับ เราจะมาประกอบชุด A กับชุด B ให้ลูกค้าดู อันนี้คือขาล่างนะครับ แล้วก็จะมีชุดคานบนตามอักษรนะครับ ตามเสา A และเสา B นะครับ ครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดเสาด้านหลังนะครับ เราจะมีตัวอักษรคือ B กับ C นะครับ ประกอบเหมือนเสาหน้าเลยครับ ประกอบตามตัวอักษรตามคานล่างแล้วก็คานบน ส่วนคานล่างคานบนจะเขียนกำกับไว้นะครับ จะมีบนแล้วก็ล่างครับกำกับไว้บน B ก็คือไปต่อ เสาด้านบนฝั่งเสา B นะครับ ส่วนบน บน C ก็คือต่อด้านฝั่งเสา C นะครับ แล้วชุดนู้นจะเขียนว่าด้านล่างนะครับ ล่าง C แล้วก็ล่าง B นะครับ ประกอบตามนี้นะครับ สองเสาทั้งหน้าทั้งหลังครับ มาประกอบคานด้านข้างเราจะเขียนกำกับว่าขวาล่างแล้วก็ซ้ายล่างนะครับ เหมือนตรงนี้เราจะเขียนกำกับว่าขวาล่าง D ข้างหลังเราจะเขียนกำกับว่าขวาล่าง C เราก็ประกอบตามตัวอักษรครับ ฝั่งนู้นก็เป็นซ้าย ซ้ายล่าง A ซ้ายล่าง B ก็คือต่อตามตัวอักษรเลยครับ นี่ส่วนฝั่งนู้นนะครับประกอบเหมือนกันเลยครับและอีกส่วนหนึ่งคือคานนะครับคานข้างๆมันจะเขียนว่าขวาบนคืออยู่ข้างบน เสาดีก็คือต่อตามเสาดีนะครับ ต่อตามตัวอักษรที่เราติดสติกเกอร์ไปให้เลยนะครับลูกค้า เป็นบนกับล่างอยู่นะครับ แล้วก็มันจะเขียนขวาบนขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างตามตัวอักษรนะครับ ประกอบเสร็จหน้าตามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับลูกค้าลูกค้าสามารถขันน็อตได้แน่นนะครับ มันจะไม่กระดุกกระดิกหรือว่าไม่ มันจะดูแข็งแรงกว่านี้นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าขันประแจให้แน่นเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งแผงกันถ้าติดตั้งเรียวเสร็จหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับโครงสร้างเราแข็งแรงนะครับ เราขันน็อตแน่นแล้วก็เรียวจะแข็งแรงยึดกับขา L เจาะน็อตสกรูลงไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ ครับส่วนต่อไปจะเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนชุดโครงสร้างที่เราทำสำเร็จมานะครับ แผงที่หนึ่งนะครับ เราจะต่อแบบอนุกรมนะครับบวกเข้าลบ ชุดโครงสร้างตรงนี้จะเหมาะสำหรับติดตั้งสองแผงพอดีนะครับ